ตอนนี้เรามีเวลาถาม 45 วินาที ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ
พ่อชื่ออะไรดี เอาไม่ได้เหรอ
เรื่องเกิดขึ้นตอนอายุเท่าไหร่ตอนปหรือมอะไร
มัธยมครับ
มัธยม
มต้นหรือมปลาย
ไอ้ครับมปลาย
ทะเลาะกับเพื่อนหนึ่งคนหรือหลาย ๆ คนเลย
คนเดียวครับ
ทำไมอยู่ดีๆเขามารอชื่อพ่อเรา
ก็เหมือนว่าพ่อผมเนี่ยชื่อคล้ายสัตว์ประหลาดตัวหนึ่ง
คล้ายสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งแล้วทำไม
แล้วคราวนี้วันนั้นผมอาจจะแบบแต่งตัวมันสัตว์ประหลาดตัวนั้น แล้วเพื่อนก็เลยทัก ผมก็ไม่รู้ว่าเพื่อนหมายถึงสัตว์ประหลาด
ก็เลยคิดว่าเป็นล้อชื่อพ่อเรา
ใช่ครับ
ไปที่ภูวินไหนเรื่องอะไรยังไงมันเกิดขึ้นยังไง
คือเพื่อนมันมาล้อไม่ถูกกันอยู่แล้ว
เราเขาอยู่ดีมาเรียกชื่อพ่อหรือว่าพ่อเราหรือว่ายังไง
ตอนแรกมันกระชากกระเป๋าก่อน
โอ้ย
แล้วมันก็จ้องหน้าผมมีอะไรมันก็ล้อชื่อพ่อก็ไม่ได้มีอะไรพยายามไม่สนใจเสร็จปุ๊บมันทำอะไรหลายรอบ
หรอมอะไรครับตอนนั้น
ม.3
แล้วครูเรียกเข้าห้องปกครองไหม
ไม่มีใครเห็น
เงียบๆเหรอแล้วของนีโออ่ะ
ครับ
เรียกเข้าห้องปกครองไหม
ก็ไม่มีครับ
เป็นยังไงล่ะ skill การเล่าของนีโอและภูวินมีพิรุธตรงไหนให้เวลา Ranger วิเคราะห์หน่อย
เอาจริงป่ะโรงเรียนแบบกทเรียน
ไม่มีทาง
ไม่มีทางที่ล้อชื่อพ่อแล้วมันจะไม่มีสำหรับผมนะผมคิดว่าแบบโรงเรียนชายล้วนการล้อชื่อพ่อชื่อแม่ตอนเด็กๆอ่ะคือมันเป็นเรื่อง basic แต่อย่างสำหรับภูวินอ่ะผมรู้ว่าแบบน้องเขาอาจจะเป็นคนนิ่งๆโดนล้อบ่อยๆมันอาจจะปี๊ดแตกแต่อย่างนีโอเนี่ยไอ้พวกนี้มันไม่คิดมาก
คือจะบอกว่านีโอไม่น่าสะทกสะท้าน
ไม่น่าแล้วยิ่งมันเป็นนักกีฬาทุนอย่างเงี้ยมันไม่มีทางทำอยู่แล้ว
รู้ได้ไงเป็นนักกีฬาทุนนะ
เป็นนักกีฬาบาสมันไม่มีทางทำอยู่แล้ว
แต่ว่าจริงๆอ่ะภูวินเวลาเล่าเนี่ยเขามีความเป็น inner ของความจริงอยู่ข้างในเยอะประมาณนึงแต่นีโอเนี่ยไม่มี inner อะไรเลย
สรุปเรื่องนี้คิดว่าเป็นเรื่องจริงล้วนของภูวินนะครับและนีโอปวดเล่นครับ
ไม่รู้แหละจะเป็นเรื่องของใครนะครับไปแจวเรือเฉลยกันดีกว่าแจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวเรือไปซื้อดินสอแจวเรือไปซื้อดินสอใครเคยทะเลาะกับเพื่อนเพราะโดนล้อชื่อพ่อ ลุกขึ้นมาแจว แจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวเรือไปซื้อดินสอแจวเรือไปซื้อดินสอเคยทะเลาะกับเพื่อนเพราะโดนล้อชื่อพ่อเหรอนีโอ
ก็คือผมเองครับ
แต่อย่างนีโอเนี่ยไอ้พวกนี้มันไม่คิดมาก
คือจะบอกว่านีโอไม่น่าสะทกสะท้าน
ไม่น่า
เรื่องจริงตามนั้นเลยใช่ไหม
ตามนั้นเลยครับเหมือนว่าวันนั้นอ่ะเอาตรงๆมาบอกชื่อพ่อไปเลยนะครับคือพ่อผมมาชื่อฮะคือปกติอ่ะล้อได้เลยปกติเพื่อนผมอ่ะไม่เรียกชื่อผมแล้วเรียกว่าไอ้ฮะไปเลยแต่วันนั้นเหมือนว่าไอ้เพื่อนคนนี้มันแบบมันกวนผมมานานแล้วอ่ะใครก็ได้ในโลกนี้ล้อชื่อพ่อผมได้ยกเว้นมันคนเดียว
พี่เข้าใจพี่เข้าใจ
เข้าใจ
เข้าใจ
ใช่วันนั้นผมก็มาร์กหน้าเป็นสีเขียว
มาร์กหน้าในโรงเรียนด้วยเหรอ
ใช่
มึงนี่มันยังไงเนี่ย
ของนักกีฬาไงครับผมอาบน้ำผมเลยมาร์กหน้าสีเขียวปุ๊บผมก็ไปห้องน้ำก็เจอมันปุ๊บ มันก็หันมาบอกฮักแต่ตอนนั้นผมก็คุยโทรศัพท์อยู่ก็ไม่ได้ยินคุยกับพ่อด้วยก็เลยแบบ
คุยกับพ่อด้วย
วางมือลง
พ่อก็บอกใครเรียกกู
ตัดสายพ่อบอกป้าแป๊บนึงนะครับพูดว่าอะไรนะ ฮะไม่ไหวแล้วตอนนั้นได้ยินแค่ฮอนคู่ก็ขึ้นแล้ว
สรุปแล้วจริงๆอ่ะไอ้เพื่อนคนนั้นไม่ได้มีเจตนาจะล้อชื่อพ่อป่ะแต่ว่าเขาจะบอกว่าฮะ
ใช่มาคุยกันทีหลังมึงต่อยกูทำไมวะก็รอชื่อพ่อนี่ไงรอตอนไหนบอกว่าฮักเลยบอกว่าอย่ามามั่วฮักอะไรวะก็ตอนนั้นมาหน้าสีเขียวผมเลยส่องกระจกหันไปเออว่ะ
ฮัก เออว่ะ
สุดท้ายแล้วก็เคลียร์กันแล้วก็
เคลียร์กันแล้วก็ไม่มีอะไร
จบกันครับ